สวัสดียามค่ำค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็แล้วเสร็จภารกิจในการตัดไม้ยางที่โค่นก็เอาไปขายยามมื้อแลงมาก็มาเปิดไฟ ก่อไฟไล่ค้างคาวค่ะพี่น้องก็เป็นภารกิจแต่ละมื้อในการเฮ็ดงานประจำในสวนก็มาก่อไฟไว้ไล่ค้างคาว ไม่ติดเหรอ ติดยัง ติดยัง ติดไหม เนี่ยก็เสียบปลั๊กสารพัดปัญหาพี่น้องอยู่ในสวนก็ก่อไฟไว้เป็นจุดๆไล่ค้างคาวมากินลูกเงาะ มีทั้งค้างคาว มีทั้งแมงพีมีทั้งลิง ลิงลมพี่น้อง เนี่ยค่ำแล้วมื้อนี้ก็คงสินอนในสวนนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไว้ในหน้าขนำกองหนึ่ง อยู่ในสวนพูนอีกสองกองในแต่ละมื้อภารกิจประจำวันค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนนี่ล่ะ